บอดี้การ์ดแดนมังกรดีเจชายหาดหมายถึงคนตรงกลางนี่ใช่ไหมดีเจชายหาดส่วนสองชุดซ้ายขวานี่เป็นบอดี้การ์ดแดนมังกร เขาบอกว่าเล่นห้าครั้งสี่สิบเพชรด้วยแต่เฉพาะครั้งแรกนะต้องสังเกตตรงหมายเหตุดีๆ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ชุดใหม่เข้ามาอีกแล้วชุดนี้ดูแว็บแรกเนี่ยรู้สึกเท่ดีนะครับมันมาในโทนสีดำเป็นแบบเสื้อแขนกุดลุยๆดูทะมัดทะแมงดีนะเสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้นรองเท้าหนังถุงเท้าชมพูทรงผมออกชมพูเทาๆมีแว่นตาแถมให้ด้วยและตรงเสื้อนี่อะไรเนี่ยสะพายเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ มีกระบอกน้ำด้วยเอาไว้กินเวลาหิว ชุดนี้ก็สวยดีนะครับถือว่าถูกใจอยากได้ชุดเรียบๆสไตล์แบบนี้แหละโดยเฉพาะตรงเสื้อเนี่ยโอเคน่าจะไว้ใส่เล่นได้อีกหลายชุดแน่นอน ในตู้นะครับของรางวัลใหญ่จะมีชุดใหม่เนี่ยหนึ่งชุดแล้วก็ชุดเก่าสองชุดแล้วก็มีโทเค็นใส่มาด้วย ซึ่งถ้าเป็นกิจกรรมที่มันมีโทเค็นและใครเขาชวนอะไรมาเนี่ย ถ้าเป็นกิจกรรมที่มีโทเค็นให้เก็บแบบนี้ผมว่าเวลาสุ่มของรางวัลใหญ่มันไม่ออกแน่เราจะต้องสุ่มโทเค็นเอาไปแลกนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ตรงที่สุ่มมานะ ไหนดูซิใช้กี่โทเค็นหนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนะฮะเฮ้ยมันใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนี่หว่าเอายิ่งดีใหญ่เลยถ้างั้นใครชอบเล่นเพศไหนก็ใส่ได้ทั้งสองตัวเลยนะ
Okay.
ส่วนเสื้อท่านแรกอย่างเดียวแปดสิบโทเค็นนะครับ ในส่วนของการสุ่มก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับผมกดสุ่มทีละห้าครั้งรัวยาวไปเลยนะฮะทีละเจ็ดสิบห้าเพชรเจ็ดสิบห้าเพชรแต่ว่าครั้งแรกสี่สิบนะกดรัวยาวไปสักพักเนี่ยของรางวัลใหญ่ไม่ออกเลยนะครับไม่มาแม้แต่ครั้งเดียวเลยมาแต่โทเค็นรัวๆรัวๆรัวๆจะมีแค่ชิ้นส่วนจากชุดมังกรเนี่ยโผล่มาแค่สองรอบเองนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยกว่าผมจะเก็บได้หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นก็โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เพชรหรือประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเรียกได้ว่าราคาเนี่ยไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับความคุ้มที่เราจะได้ใส่ชุดนี้หลายรอบเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ถ้าเกิดเราใส่เล่นแบบเต็มเซตเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะไม่ได้แย่นะครับทีนี้ผมจะลองเอาชุดนี้ไปผสมกับชิ้นส่วนอื่นนะหมวกลองเป็นหมวก F ดูนี่เป็นไงเท่ใช้ได้นะทำเป็นเล่นไปดูทะมัดทะแมงเหมือนพวกฮิปฮอปเลยนะเนี่ย กางเกงเอาเป็นปีกนกแดงแล้วกันนี่ ดูดีขึ้นไหมครับดูเพียวขึ้นนะคุ้นตาขึ้นกว่าเดิม ปีกนกทองก็ได้นะโทนสว่างปีกนกเขียวก็จะเสียวๆหน่อยลองกางเกงลายสก๊อตซิเอ้ยก็ได้นะไม่ได้แย่กางเกงขนเป็ดล่ะเอ้ยก็โอเคอยู่นะเนี่ยใส่ได้หลายกางเกงนะครับ แต่ผมเอาเป็นปีกนกแดงแล้วกันดูมันแบบว่าเท่ดีดำแดง รองเท้านี่ต้องสีขาวนะมันจะได้ตัดกันหน่อยเพราะว่ามันดำแดงทั้งตัวแล้ว นี่เป็นไงดูดีขึ้นนะดูเพียวขึ้นกว่าเดิมของเดิมมันเป็นรองเท้าหนังส่วนตรงหน้าเนี่ยแว่นไม่น่าจะเข้านะเอาเป็นหน้ากากไฟก็ไม่ค่อยเข้ามันทะลุหมวก F ผ้าปิดปากอันนี้ก็ยาวไปเราต้องใส่เป็นผ้าปิดปากสั้นๆสีดำผมว่าน่าจะเข้าไหนลองอันนี้ เฮ้ยโอเคนะเข้าเซ็ตกันเลยอ่ะมันไม่บังตรงคอเสื้อด้วยนะครับ เฮ้ยโดยรวมดูดีเลยนะเนี่ยพอเราเปลี่ยนผสมกับชิ้นอื่นๆไงหล่อเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมลองจัดเซตมาให้ไหนลองปักธงโชว์ไฮไลท์ไปที นี่เป็นไงโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย เดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบแบ่งครึ่งจอให้ดูนะครับระหว่างชุดที่เป็นแบบเซตสำเร็จรูปกับเซตที่ผมลองปรับแต่งเองเนี่ยคุณผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะ
Okay.
แล้วก็ช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้าชุดนี้ใส่เล่นในโหมดทั่วไปแบบเข้มข้นกันนะครับมันเป็นโหมดใหม่ที่ จี เอ็ม เขาจำลองเหตุการณ์โหมดทั่วไปในวงท้ายๆมาให้ดูก็คือเกิดมาเนี่ยวงเล็กแล้วก็บวกกันเลยนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเดือดขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า โหมดทั่วไปแบบเจ้มจนจำลองช่วงท้ายเกมของโหมดทั่วไปเพื่อประสบการณ์การต่อสู้ที่เข้มข้น โหมดนี้ก็คือเริ่มมาเนี่ยวงมันจะเหลือแค่นี้เลยแล้วก็มีจุดแดงบอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมลองเล่นดูแล้วสนุกดีนะคือมันสนุกตรงที่ไม่มีบอทเนี่ยแหละและเกิดมาเราได้ยิงกับคนเลยปืนก็มีมาให้แล้ววิ่งฟาร์มเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ ใครเขาบ่นอะไร เบอร์หนึ่งงุ้งงิงงุ้งงิงอะไรนะพูดไทยไม่ค่อยชัดพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย บ้านหน้าตัวหนึ่งชั้นสอง <laughs> ติดโลกลางอากาศ ตายที่สูงซะด้วยคนนี้เฮ้ย แปะหัวล่วงหนึ่งอ้าวใครล้ม แปะหัวล่วงสอง แปะหัวล่วงสาม หมดไหม เอาติดโล่นะจ๊ะ ลาก่อยเฮ้ย มาไงครับนอน มาไงครับนอนหมดตี้ ปักธงโชดตึงไปหนึ่งที เนี่ยครับความสนุกของโหมดนี้มันก็ประมาณนี้แหละคือลงมาก็ไม่ต้องฟาร์มคนก็กระจุกอยู่ในวงเล็กๆมันก็เลยได้บวกกันตั้งแต่เริ่มเลยไง เป็นโหมดที่ประหยัดเวลานะครับเพราะว่าเล่นจบเกมเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณห้านาทีหกนาทีเองราวๆนี้ก็ทำให้เราเล่นได้บ่อยขึ้นนะ ผมว่าน่าจะได้เล่นอีกหลายคลิปนะครับโหมดนี้คือที่ชอบสุดก็ตรงที่มันไม่มีบอทเนี่ยแหละมันได้ยิงกับคนจริงๆและคนเนี่ยก็ตึงพอสมควรนะเพราะว่าคนที่ลงมาเล่นเนี่ยเขาต้องการบวกไงเออก็จะเจอคนที่แบบสายบู๊อ่ะเยอะหน่อย ตู้ซื้อของก็ยังใช้ได้เหมือนปกตินะครับใครเก็บหลงเก็บเหรียญอะไรก็มาช็อปที่ตู้ได้
Okay.
ไปแต่เราออกเดินทางกันต่อวงมันเล็กนะแต่มันก็ยังไม่ใช่ไซส์วงสุดท้ายนะครับมันอาจจะมีคนอยู่ประมาณมุมอื่นต้องวิ่งหาเดี๋ยวเราเลาะไปดูที่โซนบิมาสกิก่อนเผื่อจะมีคนวิ่งขึ้นปล่องมาไงเพราะวงมันบีบเข้ามาทางขวาผมออกซ้ายเลยอยากจะเจอสักแบบสิบคนมารวมจุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดวงมันเล็กกว่านี้ได้มันก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้แต่ถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ยมันจะไม่ได้ตั้งตัวไงเกิดมามันยิงกันอย่างเดียว มันก็จะนัวเกินไป จี เอ็ม เขาก็เลยเผื่อขนาดวงเอาไว้ เฮ้ยแต่ว่าเงียบกริบเลยนะบีมา ไม่มีใครมาเกิดโซนนี้เลยเหรอถ้าบีมาไม่มีก็ น่าจะเป็นโซน หอนาฬิกานะที่จะมีคนเอ้ยแต่หอมันอยู่นอกวงนี่หว่างั้นต้องไปโลเก็บเครื่องบิน อุ้ยเขายิงกันยับเลย ผมว่าน่าจะเป็นโซนในวงแน่เลยเราเคลียร์ตรงนั้นหมดแล้วก็เลยโบเบอลาสโกเต ไหนดูตู้บุญเติมสิ อ่าของยังมีเหมือนเดิมเดี๋ยวผมเอาเป็น เอดับแล้วกัน เราจะลองใช้เล่นในโหมดนี้ วงยังพอเล่นได้อยู่มันไม่เล็กมาก ข้างหน้าเพื่อน หลังไอวอล ชาร์จเลยล็อกไกลให้อยู่ เดี๋ยวเราจะโถมตีนี้ ผมว่าอาจจะเป็นอีกตีที่เขาอยู่โซนนี้แน่เลยเพื่อนเข้าเลย เดี๋ยวยิงช่วยเพื่อนจากตรงเนี้ย โถมมันเพื่อน ล่วง ทีมผมก็เอาจัดเลยนะวิ่งใส่อย่างเดียว ขอบคุณนะ เสียงแป่นแหลนมาก โอ๊ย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  ใครอะ เอาหวอสวยเพื่อน
Okay.
อ๋อมันอยู่แก๊งบนเขา เมื่อกี้ถ้าเกิดเราวิ่งขึ้นเขามาทางนี้ก็อาจจะเจอเขาตั้งแต่แรกนะ ผมดันวิ่งอ้อมไปมา มีภารกิจกำจัดเป้าหมายด้วยอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า ตามมาเพื่อนนี่สองคนทางนี้ ล้มล้มล้มอุ้ย ซ้ายเข้า เพิ่งเกิดมาปะเนี่ยเหมือนไม่มีปืน หน้าเพื่อนสี่ตัวเลยในโดนอ่ะ อุ้ย ล้มหนึ่ง ดึงเพื่อนก่อน อีกตัวหลังไอวอล ขอบคุณนะ เสียงเหมือนพวกภาคการ์ตูน อุ้ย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  อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ บ้านผลิตระเบิดป่ะนี่ เคลี้ยงมากะเอาตาย ใจเย็นครับ ตีใหญ่เจอตีใหญ่เว้ย เข้าเลยเพื่อนล็อกซ้ายให้อยู่ หลังไอวอลเนี่ยน่าจะมีนะ ล้ม ล้มล้มล้ม เอ้า จบแล้วเหรอ กำลังมันเลยโอ้นัวนัวอยู่จบเฉย กำลังเพลินเลยนะคนมารัวๆสนุกดีครับเกิดมาได้บวกเลยห้านาทีจบเกมสนุกกว่า สี่ วี สี่ นะมันมีพื้นที่ให้เราได้วิ่งได้ฟาร์มก่อนที่จะเข้าบวกรอบสุดท้ายใครเบื่อๆเนี่ยผมว่ามาลองได้เลยนะโหมดนี้สนุกจริง มาต่อกันอีกสักเกมนะครับแม่เมื่อกี้กำลังมันเลยนะตัดจบเฉย เฮ้ยเริ่มมามียี่สิบเก้าคนเลยเหรอกี่ตี้ครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตี้ โอ้เยอะนะเนี่ย เก้าตี้วงแค่นี้เอาจริงอ่ะถ้าเป็นโดดร่มทั่วไปอ่ะวงแค่นี้เหลือไม่ถึงด้วยนะ เหลือไม่ถึงยี่สิบเก้าคนด้วยนะครับแปลว่าเล่นโหมดนี้คุ้มกว่าโดดร่มใหญ่นะเนี่ย มาเกมนี้เราเกิดที่บิมาเหมือนเดิมต้นเกมก็วิ่งฟาร์มไปก่อนครับ เฮ้ยบ้านนู้น เจอคนเลยเว้ย อ่ะ ดักรอยผมด้วยนะน่ะ อ้อมซ้ายเหรอเรา ลาก่อย มาคนเดียวซะด้วยคนนี้ ที่ตี้มันเหลือเศษๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามีคนกดลง หนึ่งสี่ นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะมันหาห้องไม่นานด้วยนะครับกดแป๊บเดียวเจอเลยแสดงว่าคนแห่มาเล่นกันเยอะ เกมนี้เราเล่นเป็นอะไรดีอะ เอา เอ็ม พี ไฟว์ กับสกาไปก่อน อัพเวลสามให้เต็ม
Okay.
แว้นรถเลยแล้วกันออกตะเวนหาคนเดี๋ยวคนมันจะหมดแบบเกมเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะขับวนไปเรื่อยๆเลยนะไม่ต้องรอเพื่อนอันนี้ผมกดสุ่มทีมมานะครับทีมผมเขาเกาะกลุ่มกันดีมากเลยอะมีผมเนี่ยแยกอยู่คนเดียว จะร่วงไหมเนี่ยแต่ถ้าร่วงก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนชุบได้ คือกระจายกันหาไงมันจะได้เจอคนทั่วๆเพื่อนก็อยู่แถวบีมาไปเดี๋ยวเราไปดูแถวโซนหอดูดาว คาตูเงียบกิ๊บ เดี๋ยวผมจะขับวนล้อซ้ายไปเรื่อยๆถ้าเกิดเจอคนเนี่ยเราจะลงไปบวกเลยนะแต่ถ้าไม่เจอเราก็จะวนกลับไปหาเพื่อน แต่ผมว่ามันต้องเจอแหละขับรอบวงขนาดนี้จะไม่เจอได้ยังไงคนตั้งเยอะตั้งแยะ และรถนี่ก็รอเป่าดีเหลือเกินรถจี๊ปเนี่ย เฮ้ย เหมือนเห็น อะไรแวบๆเฮ้ยมีเสียง ข้างบน ลาก่อย เสื้อแดงยิงแมลงได้ยังไงเฮ้ยขวามา ลวง อันเท้าแขน เฮ้ย เดี๋ยวครับ ไม่ได้ตั้งตัว ใจเย็นน้อน ใจเย็นนอนอึ่งไข่ มาแบบตกใจเลยอยู่ๆพุ่งเข้ามา น่าจะมาช่วยเพื่อนแหละผมไปยิงเพื่อนเขาไง เขาก็ขึ้นมาชาร์จเลย เอาเรื่องแต่ตายไม่เป็นไรนะมันชุบได้ เก็บเหรียญไปชุบที่ตู้ได้เหมือนเดิม
Okay.
หมดไหมตีเมื่อกี้ เงียบกิ๊บน่าจะเกลี้ยงแล้วไปดีฝ่า เฮ้ย ปืนคา เอาสักหน่อยก็ได้ เมื่อกี้เอดับรอบนี้เล่นคาบ้าง เอาไว้ยิงเปิดให้เจ็บๆแล้วค่อยสับสกายิงเฮ้ย เขียดน้อย ไปดูชุดกันนะครับและนี่ก็คือชุดใหม่ดีเจแขนกุดจบ ดูแค่นี้แหละดูอะไรเยอะแยะ <laughs> คือมันก็เป็นชุดสีดำแขนกุดแค่นี้แหละนะครับจุดเด่นของชุดนี้ จะใส่เล่นเต็มเซตก็ได้จะใส่แค่เสื้อก็ได้ แต่ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ามันดีเจยังไงนะมันก็เป็นเสื้อสีดำใส่บูบูทำไมถึงมีคำว่าดีเจก็ไม่รู้ ถ้าดีเจมันต้องมาพร้อมเครื่อง scratch แผ่นอะหมุนหมุน scratch scratch อย่างเงี้ยดีเจแน่นอน แล้วเพื่อนไปเล่นอะไรในน้ำเนี่ย ร้อนเหรอ ร้อนใช่ไหม ลงไปว่ายน้ำเล่นเฉยมันจะโดนยิงเอานั้นน่ะ เฮ้ย ขวามีเพื่อน มาด่วน อุ้ยบวกกันยับมาเร็วเลย ผมรอเก็บซากแถวนี้แล้วกัน ใครรอดก็วิ่งออกมาให้ผมยิงเถอะ เฮ้ยสายมา สิริชัย วิ ขวาหนึ่ง ระวังนะเพื่อน โดนล้อมสามทางนะเนี่ยตรงระเบียงยังอยู่ ยิงยากด้วยนะมุมนี้ถอยก่อน อยู่กลางแจ้งไม่ดี จะตุยเอา สองคน ชิซุกะ ยืนทำอะไรพ่อหนุ่มเห็นนะ พ่อหนุ่มยืนเตรียมงัดแน่เลยกำลังคำนวณลูกกระสุนอยู่ว่าจะยิงยังไงให้โดน ช้าไปนะต่อย และไอ้บนระเบียงหมดยัง เมื่อกี้มาหลายทางจัด เฮ้ย ไอวอลเหรอ ไอวอลเหรอ <laughs> พะแนงไก่ กำลังหยิบไอวอลออกจากกระเป๋ากำลังจะตั้งเลย ยังไม่ทันตั้งเอ้ยแล้วใครเขาไปอะไรในน้ำอ่ะ ใครเขาวิ่งเล่นในน้ำ สำนักไหนเนี่ยวิ่งในน้ำได้ด้วย โคตรตึงอ่ะเอาจริงเขามีแต่ว่ายน้ำนะไอ้นี่วิ่งบนน้ำ นารูโตะป่ะนี่ วิ อุ้ยเกือบร่วง ไอวอลเหรอ เอ้า ไปไหนแล้ว วงท้ายแล้วนะครับ ขวามา ทีมผมก็เอาจัดเลยนะ ไล่ยิงยับยับเหมือนกัน เฮ้ย โอไลออน นั่นนายเหรอ ทำไมนายไม่แปลงร่าง นายน่าจะไม่ได้บริโภคเห็ดแน่เลยใช่ไหม นายเลยไม่มีพลังไง เฮ้ย ทำไรพ่อหนุ่มแม็กซิม ลงไปเล่นน้ำมาบ่นี่ ไอ้แก๊งนี้น่าจะร้อนนะ หนีร้อนไปลงน้ำ โอเค ประมาณนี้ครับ กับเสื้อดีเจแขนกุด เท่ดีนะ ตัวนี้ผมชอบ มันดูเรียบๆ แล้วก็แปลกดีนะครับ ใส่เล่นคู่กับกางเกงกับเซตอื่นๆที่มีเนี่ย เข้ากันได้หลายชุดเลยนะฮะ